พึ่งพี่ลองหน้า เออพี่ สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแต่งหน้าให้คุณแม่พึ่งนะคะนานาตาลีมานั่งตรงนี้ ตอนนี้คือเราลองพื้นเรียบร้อยแล้วเว้ย
เอ๊ะอย่างต่อไป
หนูว่าคนเป็น YouTube มากกว่านะ รู้สึกอุปกรณ์ไม่ครบมันลำบากจัง <laughs> รู้สึกสงสารแม่พึ่งอ่ะ นี่มันชมพูได้แล้ว
หรือว่ามันเป็นที่ตรงนี้
เพิ่มไปนิดนึง
เธอ
นาตาลีจะทำอะไรอ่ะ
เธอควรจะโทรปรึกษา น้องณฉัตรนะ
ก็ของเผื่อมันแบบแบบแปดแล้วของน้องมันปัดปาดเอาไงมันมันก็จะเห็นชมพูชมพู ของเผื่อมันโอ้วงกลมเลย
เธอควรจะโทรปรึกษา
ก็ใช่เขาให้ทำอย่างนี้ไงอย่างนี้
ไม่ไม่ ป้าว่าพวกเธอควรจะโทรปรึกษา พี่ฉัตรไหมช่างแต่งหน้า
<laughs> หน้าแดงแล้ว หยุดเย็บได้แล้วหุบปาก
<laughs> ไม่ควรด่านะคะ
หุบปากได้แล้ว หุบปากไม่พี่ไม่ได้ด่าพี่ให้เขาหุบปากนี้
อ้าปากหน่อยอ้าปาก
ถือถือกล้องได้ไหมถือกล้อง
มันใกล้ไปไหม ได้
ได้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 
ขอทาลิปมันให้หน่อยอ้าปากอ้าปากอ้าปากหน่อย
ต่อไปของพี่ นาตาลีอ่ะไม่ป้าพึ่งก็อันนี้ดีอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
อ้าปาก อ้าปาก
ครึ่งหนึ่งนั่นนะเอาหุบปากก่อนหุบปากก่อน ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
น้องจะทำการทาลิปมันให้
เอ้ยอะไรตลกขนาดนี้เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะหนูปรับอย่างนี้อ่ะ ขอยิ้มเลย
เอ้ย
อ้าว อย่า
<laughs>
เฮ้ยเปื้อนมือหมดเลย
บังเอิญช่วงนี้เจอกัน
เจ้าของกำลังมารีบใช้
เอา ลาเต้ร้อนที่หนึ่งครับ
หนูว่าหนูควรเปลี่ยนสีนี้ไม่ค่อยโอเค นาตาลีอุ้ยนาตาลีทำไรเล่นใหญ่ไปไหม อย่ามาใกล้หน้าพี่สิ ไม่ดิไม่ควรอย่างนี้ลบสิ
เอ๊ะ เอ๊ะเจ็บ ดูมันเต็มเต็ม
เจ็บเหรอ
ใช่ดูดิออกมาไม่ได้เลย
พี่พูดถึงว่าพึ่ง อันนี้มันทาตาได้ไหม
อืมพี่หย้อม
เสร็จแล วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เจ็บเหรอ อ่ะหลีหลีตาหลีตา ทำไงต่อดี หลับสิหลับ
ทำไมคิ้วฉันเขียนข้างเดียวอ่ะ
ยังไม่เขียนเลยคิว อย่าเพิ่งลืมตานะให้หลับตาก่อน นอนเลยนอนเลยโอ๊ย ถ้าเพิ่งลืมตา
อะไรอ่ะ อะไรดำๆอ่ะ
อะไรเนี่ย
หนูเอาให้มันเป็นรูปดาว
โอ้ย พระเจ้า
ให้มันสวยๆไง
โอ้ โอ้ my god สวยมากเลย
ถ้าเพิ่งอย่ามาชม หนูว่าหนูลืมไปบางอย่างนะ
มาทำอะไรกันเหรอครับ
ลืมเขียนคิ้ว
ผมลงมาซื้อกาแฟเฉยๆครับ
ทำไมป้าเพิ่งมีคิ้วตรงนี้ด้วยอะ
นั่งกันอยู่นานหรือยังครับเนี่ย
การแต่งหน้ามันก็เหมือนศิลปะอย่างหนึ่งนั่นแหละอุ้ยอย่าเสียงดัง
อย่าลืมสักที ป้าเพิ่งวันนี้เพิ่งไม่น่าจะได้ระดับน่าจะล้างหน้าเลย
เอ้ย
อืมเดี๋ยวยัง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 เฮ้ยน่าพี่ขอยืมมาดิ
ได้ได้
เออยืมแป๊บนึงแป๊บนึง
ห้ามทำตามน้อง
เอาพี่ไม่ทำตามเธอหรอกเอามาของเธอมันทุเรศมากไม่ได้จะด่าแต่เป็นเรื่องจริงหลับตาหลับตาอันนี้จะใช้ที่ตาหลับตา ทำไมดี
ที่พูดมาทั้งหมดนี้
อยู่นิ่งๆสินาตาลีอย่าเพิ่งอยู่นิ่ง อยู่นิ่งๆนาตาลี
ครับ หายากจริง
อยู่นิ่งๆสิมันอันนี้หมดแล้ว
งานแบบนี้เนี่ยแค่แอบทำก็ทำได้อยู่หรอก
รู้สึกไม่มีสมาธิ
แต่ว่าต้องให้ผมไปด้วยนะ
อยู่นิ่งๆหลับตาหลับตา เฮ้ยมือสั่นเปลี่ยนท่านั่ง นาตาลีทำอะไรเปลี่ยนท่านั่งแป๊บ โอ๊ย พี่ว่าขอให้พี่แต่งหน้าให้มึงก่อนได้ไหม มาพึ่ง มันจะเละพึ่งนี่แย่โอ้ย
นี่คือตารางงานของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นวันที่ผมว่างเนี่ยผมก็จะสะดวกมากๆเลยครับ
จะมันได้เหรอเนี่ย
ว่าแต่พื้นที่ที่โรงเรียนนี่เป็นประมาณไหน
อย่าลืมตาเชียว
ถ้าเกิดว่า
มันต้องเป็นเซอร์ไพรส์
ผมคิดว่าจะได้แต่งตัวไปได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพื้นที่เล็กๆ มีที่ให้เด็กนั่งเยอะๆหน่อย ผมคิดว่าเป็นที่ไทย
มีเหมือนยักษ์เลยอะ คาวาอี้ นายอย่าเอามือบางเอามือไปไกล
เอาเพิ่งเอาเอาตาขึ้นหน่อย
ไม่ได้ อยู่นี่
อ่า คนหนึ่งให้หลับตาคนหนึ่งให้ลืมตาฉันจะทำไงดีอ่ะ
ลืมเอาเอาตาขึ้นก่อนเถอะ
อืมอันนี้มันลืมตา
ยินดีเช่นกันครับผม
ลืมตา
ลืมตาขึ้นก่อน
อย่าอย่า เละ มันใช้ไม่ได้นะมันยังมาเข้าตาถ้าไม่ชำนาญ
ทำไมเธอสองคนไม่ตกลงกันว่าจะทำอะไร
เออได้เดี๋ยวพี่เขียนตาเธอไป
อืม
ตกแต่ง
ยังใช้ไม่ได้เลยครับ
ศิลปะน้องลงแล้ว
ใจหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะโดน
ศิลปะมากกว่านะพี่ว่า
ยิ้มหน่อยครับ
น่าจะได้แล้วมั้ง
คุณ
อยู่นิ่งๆสิ
นี่อะไรอ่ะ มัดคาร่าเดี๋ยวก่อน
พี่กลัวเขียนอะไร
คนหนึ่งกรีดอายไลเนอร์คนหนึ่งมัดคาร่าโอ้พระเจ้า
พระเจ้าช่วยกล้วยมันโทษ
เดี๋ยวมันหยดใส่ตาป้าพึ่งนะมัดคาร่า
น้ำมันหมดมันไม่ได้นะมันอยู่สายตามันเจ็บเลย
มันหมดแล้ว
มันเจ็บเลยไม่ใช่ดิมันเซม ขอล่างแป๊บนึง
ถ้าฉันตาพิการพวกเธอเลี้ยงนะ
เลี้ยงอะไรเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
เลี้ยงจนแก่เลยฮะ
ไม่ไหวหรอกแต่ยังเลี้ยงไม่รอดเลย <laughs> นะปากของพี่นี่ฝั่งพี่เราไปฝั่งตัวเองสิ อย่าตะโกนเสียงดังเพราะเพิ่งหยุดยิ้มได้แล้วกัน สงสารนะพึ่งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันเริ่มแปลกๆแล้วอ่ะ
เพ
หนูว่าหนูควรใช้ลิปสติก <laughs> เห็นทุกอย่างให้เธอแล้ว นะอยู่นิ่งๆอยู่
ทำใจให้สงบไว้
อย่าอย่าทำให้แก้มเปียกเอาเอาแบบเอาแก้มลงหน่อย ใช่ใช่อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ หนึ่งชั่วโมงพอ ไม่ใช่แล้ว
อาบะอา
มันตาลีมันฝั่งพี่ทำไมอยู่กับฝั่งพี่ทำไมออกไปจาก
เอ้ยอะไร เราอย่างน้อง อะไรเราน้องไม่มีที่ให้อันนี้เลย
ไปทาปากให้พึ่งกัน
ไม่ต้องข้างบนน้องข้างล่างพี่ออม
อ้าว ไม่รู้จะตกไง ตาลีช่างสาร เดี๋ยวลิปสติก มา หลับตา ลืมตาสิมันต้องลืมตาลืมมองบนมองบน มองบน ช่างอารมณ์ร้องเบาอ่ะ มันไม่ติดเลยอ่ะ อุ้ย <laughs> เรียกว่าอะไร
หลับตาหน่อย ลงสักหน่อย
ทางมันมันไม่มีอ่ะลืมมองบน
โอ้เจ็บ
มองบน
ก็ได้ทะเล
ตาเหลือก
คุณนาตาลี เอาเอาอย่างนี้เอาป้าหลับตาฝั่งนี้แล้วเอาข้าวหอมมองบนแล้วเนี่ยเอา เอาซ้ายนี่มองบนเอาขวานี่หลับนะอ่ะโอเค
เดี๋ยวหนูขอแก้ไขปากมันก็ปากมันมันดูไม่ดี เอาลิปสติกมาดิไม่เธอทาได้แล้ว
น้องน้องขอดีเดียว
พี่ช่วยพี่ช่วย อันนี้ด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้ย
เติมแต่ง แป๊บหนึ่ง ขอยืมท้องนะยืมท้องหน่อย มันบังกล้องไหม อ่า อ่า เมมปาก เมมอีก อย่างนี้ มาเพิ่มดูหนู โอเค หยุดสิหยุด หุบปาก ไม่ใช่ ทำปากดีๆทำปากดี
เอ้ยเจ็บ
อย่ามาเราเสียงดัง สงสารน้ำมือแล้วอ่ะตอนนี้ หุบปาก หรือว่าหนูควรทำ หนูว่าหนูมีอันนึงนะ นี่ไงหวานเหววกระจิ้วริ้ว หนูเพิ่งต้องเสร็จแล้วเพิ่งต้องตกใจแน่เลยไม่ใช่ตกใจเพราะอะไรตกใจเพราะไม่สวยอ่ะ
ความสวยแต่เพราะความ
ยังมีหน้ามาบอกว่าความสวย ทำไมหนูเห็น มาดูของพี่ดิ
แค่ขี้มูกให้พึ่งเลยไหม
ไม่ต้อง
อีแล้วลูกของน้องทำไม
เออช่างมัน พึ่งอ้าปาก เข้าปาก มันเข้าปากว่าพึ่งอ่ะ โอเคเมมปากไม่ใช่เมมดิอ้าปากเหมือนปกติอะ เมมไปก็ได้เมมปากเมมปากเออเมมเมมเมมพอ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  stop stop รู้สึกของมันจะใช้มั่วๆแปลกๆนะ แต่พูดแกพูดตา
มดดำใจร้ายกับฉันเกินไปแล้วนะ
การจะ มากัน
ฉี่
เลิกแต่งได้ไหมมดดำบอกว่าเหมือนศพอ่ะ
หนูจะฉี่แล้วเนี่ยหนูจะปวด
นั่น
เฮ้ย ไม่มีอะไร
นู่น เขาพูดอยู่นู่น
อะไร
ทีวีอะแฉอะ
อุ้ยเงียบๆสิ ยังทำปากปกติเดี๋ยวเดี๋ยวทาฟันได้เลย หนูเราไม่ได้อ่ะ หนูว่าหนูไม่ควรทำอย่างนี้หนูว่าหนูควรทำ
เฮ้ยถนอมฉันหน่อยสิ โอ้โห นี่มันงานฝีมือนะไม่ใช่งานก่อสร้าง
ปวดฉี่เลย
กลับไปเข้าห้องน้ำ
อะไรเนี่ยดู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 นาตาลีทำอะไรกับป้าดูดิ
หนูไม่อยากหนูอ่ะทำ
สวยเวอร์
ทำขอบ หนูทำขอบตาผิด
กุบ
พอเหอะ
โอ๊ย น่าจะลอยป่ะแถววันเนี้ย พี่ทำปากปกติก่อน เห็นฝรั่งก็ทำกันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ ให้ปากมันซีดๆไปเลยเหมือนคนตายไปเลย ตอนนี้ก็เพิ่งไม่ได้ใช่คนแล้ว
อุ้ยเจ็บ
โอ้ โหมันเข้าตา นี่มันเข้ามันเข้ารูตาตรงเนี้ยแหละดิเดี๋ยว
อืมอืม เห็นไหมเอาทิชชู่มานั่นออก
ไม่ไม่ไม่มันมันมันเอาไม่
ปวดฉี่หนูไม่ไหวแล้ว
มันเอาเข้าน้องก่อน
หลังจากที่หัวเราะกันไปชุดใหญ่นี่หนูปวดฉี่มาก
โอ้ เยอะไป เยอะไป
ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเออ
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยหนูก็เจ็บเหมือนกันเลยท่านั่งไม่ปกติ ทำปากปกติสิ ทำปากปกติ เอเคเอเคเฉยเลย อ่ะทำอะไรต่อไม่มีลิปสติกไอ้ลิปสติก
ลิปสติก มีแต่สีนี้เหรอ พี่หน้าเขาว่าฉันเหมือนศพ
ยังยัง ตามจริงหนูใช้สีนี้ เดี๋ยวให้ดูสี
อ่าอ่า
มันไม่มีลิปสติกเอ้ยเพิ่งขอยืมขอยืมกระเป๋าดูดูบอ
ไม่มีป้าไม่พกลิป
ไม่เอาอะไรก็ไม่ใช่ลิปก็จะค้น
ไม่มีอย่าค้นกระเป๋า ฉันไม่พกลิปติก
หนูฉี่จะราดแล้วเมื่อกี้เนี้ยนั่งอยู่หัวเราะขำอยู่
ไม่มีอะไรหรอกให้นาตาลีหัวเราะนะ หน้าเพิ่งลอยจริงๆอ่ะดูจากนี้ละอร่อยมากเลย อย่าลืมไปส่องกระจกเอ้ยกระจก
โอ้โห ทำเบาๆป้าเจ็บ
ให้หนูเอาออก
นาตาลีแต่งเสร็จป้าเพิ่งเสร็จแล้วพาไปหาสามคนนั้นนะ
ใคร
ตื่นตื่น
อ่ะแป๊บแป๊บเพิ่งอ่ะเพิ่งลืมตา
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
โอ้ยเจ็บ
จะบอก
เจ็บเจ็บมาก
มันถนอมไม่ได้มันติดอ่ะ
<laughs> อะไรอ่ะลอกออกเลยเหรอ
ใช่
อะไรเธอลอกอะไรออกจากหน้าฉัน
นี่ไงลอกอันนี้แหละ
เอาจริงเหรอขอดูหน่อย
ทำไมมันไม่มีสีลิปเลยอ่ะมีแต่ที่แบบ
โอ้ยเจ็บ น้องครับพอแล้วป้าเจ็บมาก
หนูต่อหนูต่อหนูขอว่าต่อได้ไหม มาสีนี้ก็ได้อะสีผู้ใหญ่
ปิดทีวีให้ป้าหน่อย
หน้าคอยนั่นน่ะที่เธอเอาไปลงเออ เยี่ยมญาติกระทาเทียม เอ้ยกระเทียมดอง
รีโมทอยู่ไหนปิดทีวีให้หน่อย
เก็บศพนี่
เออจบ
ก็เพิ่งรู้จักสามคน
รู้จักอะไร
หกคนไม่ใช่สามคน
เขาบอกว่ามันต้องมีการล่าง ซึ่งหนูต้องหาอ่ะยิ้มแป๊บนึงนะ
แล้วนามาอะไร นาทำอะไรเนี่ยมันล้างออกยาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
พอแล้ว ถ้าตานะโอเค
ไม่เป็นไรครับ
ทำปากปกติสิ หรือว่าหนูจะใช้นี่กับปาก ได้ไหม
อะไร
ใช้นี่กับปาก
อะไร มั่ว เร็วๆป้าจะรีบล้างออกนาตาลีมั่วแล้ว
ข้างบนมาไงดำๆเนี่ย
มันแต่งไม่สวยแล้วจะแต่งเพื่อ
ข้างบนมาไงเนี่ย
ก็เพิ่งบอกเองอะแต่งงานฝีมือ ฝึกงานฝีมือ
อืม งานฝีมือหาอะไร
งานก่อสร้าง
โดนไล่ออก เหมือนงานก่อสร้างชัด
ไม่เละเลย
ๆนี่มันงานศิลปะหรืองานก่อสร้างเนี่ย
ก็ของมันไม่ครบอ่ะ
พี่นุ่นของก็อ่ะเมมปาก
เม้มปากไม่ใช่เม้มปาก
เป็นไงบ้างยานายอ่ะ
ทาขอบขอบก่อนไม่เอาเนี้ยเอางูลากเส้นก่อน
เออพี่เบอร์เพิ่งถามแล้วไม่ต้อง
เพิ่งล้างเป็นชั่วโมงแน่
ไม่ชั่วโมงถ้าเรามีน้ำยาที่ดี
เอ้ยเอ้ยมันมี ไปขอเอ้น้ำบอกพี่โน้ตโทนเนอร์
วันเนอร์
โทนเนอร์ล้างหน้ากับพี่โน้ตมี
และ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวปากเละ
ถ้าจำไม่ได้ก็บอกว่า โลชั่นล้างหน้าน่ะ
ปากไม่เท่ากันอ่ะ
อืม
แต่ปากได้อยู่นะ
สวยไหมคะทุกคน
ตัดขนตาไหม
โอ้ยแบบ
อืม
ตัดขนตาไหม
อ่ะ
ดัดดัดดัด
จะดัดเหรอไม่ใช่จะหนีบขน หนีบหนังตาฉันเหรอ
ตับหนูทำเป็นทำเป็นอันนี้ทำเป็น มาทำไง
ดูดูท่านะคะดูท่า
มาทำไงอย่างนี้เหรอ
เจอแม่เหล็กด้วยอ่ะใช่แบบนั้นแหละ
อ๋อ ไม่ใช่นี้ เขาให้ลืมตาไหมอะ
หนังตาข้าพเจ้า
ถ้าพูดเรื่องดีๆนี่มันดัดตอนนอนไม่ได้อะเดี๋ยวค่อยตัดตอนสุดท้ายอะ ใจดีสุดแล้วดัดตอนสุดท้าย ไม่ใช่นี่ อืม ไม่ว่าอันนี้มันลอกได้อะ ลองเมมปากสิ เมมแรงเมมเมมอีกเมมอีก
ได้ไหม สวยไหมคะทุกคน โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ ช่างฝีมือ
มาก
ช่างฝีมือมาจากปารีส
ดัดขนตาไหม
แค่หนังตาฉันจะอยู่กับฉันแน่
เอาเมมปากเมมปากเม
หนูตัดเป็น
ไม่ป้ากลัว
มเม ม
ป้ากลัวว่าหนังตามันจะไม่อยู่กับป้า
เมมปาก เมมสิเมมปากก่อน
เมม
เมมเมม เมมปาก
โอ้หนังตาจ๋าลาก่อน
เอาเมมเมมปากเมมปาก
ขนตาจ๋า ขนตาจ๋าหนังตาขอลาก่อน
เมมปากเมมปากเมม
มันไม่แรงอ่ะมันเอาออก
เมมอีกเมมอีกเมมเยอะเลย
โอ้ย
เม มป้าป้าเพิ่งเมมปากเยอะเลยเมมเยอะเลย
ปิดตาสิจ้า
พี่ว่าลืมตามันจะดีกว่านะ นะ
โม เจ็บหนัก โอ้มันหนีบเนื้อป้าพึ่งอ่ะโอ้ย หนังหนังตาจ๋าขนตาขอลาก่อน
ไอเดี๋ยวนี้ไม่
โอ้เจ็บเจ็บ
แต่งให้พึ่งน่ากลัวดีกว่า
มันหนีบยังไงมันหนีบข้างล่างเนี่ยโอ้ยยังไม่ถึงฮาโลวีนเลยค่ะ เออดูฟันติดติด
ลิบ
เอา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 ที่เขียนตรงนี้มา
เสร็จหรือยังจะรีบลาคุณผู้ชมแล้วเนี่ย
ลา อย่างอีกยาวไกลประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืมพอ จะล้างไม่ออกเปียโทนเนอร์กับพี่โน้ตมา
พี่โน้ตขอโทนเนอร์หน่อย
ไอ้ต้องไปเอาเองสิ จะให้เขาเอาลงมาให้ไงเหรอเขาคุยกับเพื่อนเขาอยู่
จิ้วจิ้วจิ้วใช่ใช่ใช่
โอ้เจ็บ
คุยไง
นาตาลีนี่เจ็บตลอด
แล้วหนูอะ
หนูใช้แรง
เขาเบี้ยว
หนูสีชมพูกับสีแดง
สวยงามอลามตา มันต้องมีใครสักคนในบ้านแบบว่าต้องผีแน่เลยอะ ไม่น่ารักอยู่นะ อุ๊ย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 เลยเลย
ให้พี่อ๋อมน้องน้องขออันนี้หน่อย คอนเทนเนอร์หน่อย
อะไรคือคอนเทนเนอร์
คอนเทนนิกมั้ง
มันมันไม่ใช่มันไม่ได้ชื่อ
อะไรคะอะไร
อะไรไอเนี้ยคือ
คอนเทนเนอร์
อะไรเนอร์
อะไร
เออคอนเทนเนอร์
อะไรเนี่ย ในขอหน่อยยังไงอะ
ไม่รู้
พอแล้วนะน้องไม่ต้องเอาอะไรเนอร์มาเขียนหน้าป้าพึ่งแล้วนะ
ไม่หนูไม่เขียน
โอ๊ยเจ็บ
มันอยู่ไหน
ทำทำปกติสิไม่รู้ทำ
มันอยู่ไหน
ทำปกติหน่อย
มันอยู่นี่
อืมจะทำ แกะตรงนี้
หนูแค่แก้
เฮ้ย
เฮ้ยเช็ดเบาๆหน่อยสิเช็ดไม่ถนอมฉันเลยนี่มันหน้าคนนะ
ไม่อะก่อน
หลับตาหลับตา รู้สึกสงสารเขาแล้วมาแล้ว
เอาบอกว่าอย่าเอามาเขียนหน้า
ไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้หนูมันไม่ช้าแป๊บเดียว
เฮ้ยมันเลอะแล้ว
นิดเดียว นิดเดียว
ไม่ต้องแล้วนะเขาให้เขียนเขาให้เขียนแค่ตามไม่ได้เขียน
นิดเดียว ยิ่งเละเลย
หลับตาหลับตาหลับตา
โอเค
ถ้าผสมกับสีนี้น่าจะสวยนะ เอาล่ะเข้าอุ้ย มันลอกออกอะ
อืม
เข้าถึงวิถีแห่งช่างแล้วครับจังหวะนี้ สงสารหน้าบ้าบึ้งมากเลย โอ้โหนาตาล
สวัสดีนะคะ คุณผู้ชม
ี
โอ้ยอะไรมันเข้าตาบ้าง
ลิปสติกปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรอะ
โอ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ แค่นี้นะคะ
บ๊ายบาย
เอาเอามือออกไปสิ เอามือออกไป เสร็จแล้วพอแล้วเหอะ ดูดิ
เฮ้ยยังไม่เสร็จ